สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
สุนารีให้เน้นๆแนวทางงวด หนึ่ง ธันวาคม หกสิบหก เรียกได้ว่าห่างหายไปนานเลยทีเดียวสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังสุนารีราชสีมาหลังจากที่แฟนๆนักเสี่ยงโชคเคยติดตามการใบ้หวยเลขเด็ดของสุนารีในโซเชียลเพราะว่าเป็นอีกคนที่ชอบเสี่ยงโชคและถูกลอตเตอรี่อยู่บ่อยๆและล่าสุดสุนารีก็ได้กลับมาอีกครั้งโดยล่าสุดสุนารีได้โพสต์ภาพซื้อลอตเตอรี่ชุดใหญ่เป็นจำนวนหลายชุดหลายใบมากโดยเจ้าตัวได้โพสต์ตือผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว อีกทั้งยังเผยเลขวันลอยกระทงด้วย งานนี้ทำเอาแฟนๆแห่ส่องแห่ซูมเลขกันสนั่นเพื่อนำไปเป็นแนวทางในการลุ้นรางวัลงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมที่จะถึงนี้ หกศูนย์ศูนย์หก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ